สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่นะคะ สวัสดีตอนเช้าเช้า มาแล้ว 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 เด็กดื้อเด็กซนมาแล้วนะคะแม่แม่ เอา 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 นักร้องขึ้นเวทีแล้วนะคะแม่แม่ นักร้องขึ้นเวทีแล้ว พระเอกหมอลำ เอา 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 เอาเลย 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 ตื่นขึ้นมาเล่น เล่น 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 โชว์ โชว์ เอา สวัสดีครับก่อน ใครจะกินอ้อยเร็ว ครับก่อนนี่ ใครจะกินนี่ครับ ครับก่อน เอา เด็กซน เด็กซน ตื่นขึ้นมาเล่นอย่างเดียว อ่ะ อ้อย อ่ะ อ้อย อ่ะ ครับก่อน ครับก่อน เร็ว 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 ใครจะกินอ้อยก่อนดีครับก่อน ครับ อ่ะ โชว์เร็ว โชว์เร็ว โชว์ก่อน วันนี้ตื่นแต่เช้านะครับแม่แม่ วันนี้ผมตื่นแต่เช้าเลย 2 วันแล้วผมตื่นแต่เช้า อร่อยบ่ อร่อยบ่ อร่อยไหมครับ โชว์ โชว์ ดูความซนความดื้อ ความซนความดื้อความน่ารักนะคะแม่แม่ ดู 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 เอา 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 ดู ดูว่าผมน่ารักขนาดไหน แม่แม่ดูผมน่ารักขนาดไหนครับ เอา สวัสดีครับเลย สวัสดีครับเลย ครับก่อน ครับก่อน อุ๊ย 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 ถังหงาย อุ๊ย ถังหงาย อุ๊ย หงายหลัง อุ๊ย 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 เอา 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 ดู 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 ดูนะ เอา โชว์ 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 โอ้ หุ่นสวยมาก หุ่นหล่อนะครับ หุ่นหล่อ หงายหลังลงซะเนาะ หงายหลังลงถังซะเนาะ เอา เอา ครับเร็ว ครับ ครับก่อน ครับ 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 เก่งมาก ทั้งหล่อทั้งเก่งนะครับแม่แม่ ทั้งหล่อทั้งเก่งทั้งน่ารัก ดู ดู ผมโชว์หุ่น หุ่นพ่อพันธุ์ หุ่นพ่อพันธุ์นะคะแม่ หุ่นพ่อพันธุ์ หุ่นนายแบบใช่ไหมนี่ หุ่นพ่อพันธุ์ดี หุ่นพ่อพันธุ์ดี แม่แม่ต้องให้ผมกำลังใจผมนะครับ เพราะว่าผมหล่อ เอาครับ ทั้งหล่อทั้งเก่ง ครับ ครับก่อน เก่งจริงๆ เลย ลูกชายแม่แม่นี่เก่งจังเลย ลูกชายแม่แม่นี่เก่งสุดยอด เขียว ปากยำอ้อยเด้อแม่แม่ ปากเคี้ยวอ้อยครับ ปากเคี้ยวอ้อยอร่อยมาก ครับก่อน อุ้ย อุ้ย โชว์สูง อุ้ย อุ้ย ดู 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 สูงขนาดไหนผมยังไม่กลัว อุ้ย เดี๋ยว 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 ทางนี้ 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 เร็ว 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 อุ้ย อุ้ย กลัวไม่ได้กินนะคะแม่ กลัวไม่ได้กิน เอา ครับ ครับ อ้าปาก อ้าปาก ยิ้มสวยๆ ยิ้ม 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 ยิ้มให้แม่ดูก่อน ยิ้ม ยิ้มหวาน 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 ยิ้มหวานนะครับ ผมยิ้มหวาน เด็กดื้อ เด็กขี้อ้อน ครับก่อน ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานด้วย เอา ยิ้มหวานๆ ยิ้มหวานๆ ยิ้มหล่อ ยิ้มหล่อ ครับ ครับ เออ ดูปากเคี้ยวนะ ปากเคี้ยวอ้อยนะคะแม่แม่ อุ๊ย อุ๊ย ดู ยะ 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 ดู ดูท่านี้ ดูท่านี้ ยะ ถอย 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 สูงขนาดไหนยังสิย่อมขึ้นได้ เฮ้ย เด็กดื้อนี่ เด็กซนนี่ ลงมา ลงมา ลงมาเร็ว ลงเวทีได้แล้ว ลงเวทีได้แล้วครับ ผมยังไม่อิ่มครับ เอายิ้มหวานก่อน ยิ้มหวาน ยิ้มหล่อๆ เอา ครับหล่อๆ ครับหล่อๆ อย่า มันสูง อ้าปาก ครับก่อน ครับก่อน สุดยอดความดื้อ ความซน ความน่ารักนะคะแม่ๆ มีรวมหมดทุกอย่าง อยู่ที่เพชรจ้า รวมหมด ครบสเต็ปเลยเพชรจ้า ทั้งดื้อ ทั้งซน ทั้งน่ารัก สุดยอด ฉลาด เอาครับก่อน ครับ ครับก่อน ครับ ครับเร็ว ครับให้แม่แม่ดูก่อน ครับให้แม่แม่ดูก่อน ลงมา ลงมา หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วครับ ลงมาก่อนครับ ลงเวทีก่อนครับ ลงเวทีก่อนนะครับ คุณลูก โดด โดดเลย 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 ยังห่วงกินอยู่นะคะแม่ <laughs> ยังห่วงอยู่ ยังห่วงกินอยู่ เอา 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 ไม่อยากลง ไม่อยากลง มา ลงมาก่อน เร็ว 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 ลงมาก่อน ลงมาก่อน ตึม เอา <laughs> วนหาอย่าง มองหาอะไรครับ หาของกิน หาของกินนะครับ หาของกินนะครับ หมดแล้ว หมดแล้ว อ้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวพอลืมยังบ่ทันได้พายเลย เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อุ๊ย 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 โดด โดด โดดเลยครับ ดันน่ะ ดัน โอ้ หงายหลัง หงายหลัง เอาหงายหลัง หงายหลัง เอา เอา ใครจะเอา สวัสดีครับก่อน ครับก่อน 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 ถึงจะให้เล่น อุ้ย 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 เอาแล้ว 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 ดูความซน ดูความดื้อ เอา เอา บึ๊บ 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 เอา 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 ผมงง ผมงง โอ้ โอ้ หงายหลัง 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 เด้อ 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 ถังจะพาหงายหลังแล้ว ถังจะพาหงายหลังแล้ว เอ้ย เอ้ย นั่น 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 เห็นบ่ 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 เอา เอา ใครจะกินกล้วย เร็ว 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 เอา จ้ะ ผมเล่นอันใหม่ก็ได้ ของเล่นผมอันใหม่นะครับ เฮ้ย เฮ้ย จุ๊บ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้เรา ช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่ น้องพลอยเพชรจ้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ